ในบอลลูนสปอร์มันมันมันบ่ขึ้นหรอกครับไอ้กลิ่นมันจะเป็นหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่บ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวไอ้
อืม
คล้ายๆเพราะว่าไอ้เพิ่งเพิ่งคนหวาน
ตัวใดที่ใส่แล้วบ่
ปกติมันจะขึ้นบอลบอลลูน
โอ้ตัวนี้เป็นจั่งซี้เลยบ่
บอลลูนสปอร์จังซี่นะครับมันจะเป็นห่างๆนะครับไอ้
อ๋อ
ไอ้เชื้อไอ้ บี เอส Bacillus subtilis นี่มัน
กลิ่นมันออกส้มๆเนาะ
มันจะมีหลายครับเพิ่นว่าไอ้มันจะเป็นห่างๆนะครับไอ้คล้ายๆตัว
อืม อืม ครับ
ไอ้ตัวนี้มัน ประมาณได้ ได้หกมื้อได้เจ็ดมื้อเพราะว่าไอ้ห้ามื้อแล้วผมผมคนมันนะคนก็
อันนี้พ่อหมักได้จักมื้อแล้วนี่ห้ามื้อ
ประมาณประมาณหกมื้อเพราะว่า
หกมื้อแล้ว
หลังจากเฮามาห้ามื้อแล้วเราก็จะคนมันนะครับ
อืมครับ
คนแล้วบอลลูนสปอร์มันก็จะยุบลงนะมันจะ
ครับ
จะขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม
ประมาณหกหกมื้อนะครับเส้นนี้นะครับ
โอ้ ตัวนี้ครับ
ครับผมจะขึ้นมันจะเป็นหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ
อันนี้ ครับหอมๆเปรี้ยวๆ
มัน
ได้กินส้มอยู่เมื่อกี้นี้
ครับผมเพราะว่าเฮาเอา เอาผงเอา บาซิลลัสเชื้อบาซิลลัสทับซิลินนี่กิโลหนึ่งเฮาจะเอาไปขยายต่อน้ำร้อยลิตรได้เฮาสามารถแบบมันได้มันได้หลายนะครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันจะกิโลละประมาณสี่ร้อยเฮาซื้อเป็นเป็นซองมันนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอาลูกเศษช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาเอาความรู้และแนวทางนะครับ ในการบำรุงรักษาฝรั่งนะครับเฮ็ดจั่งใดให้มันเป็นเป็นฝรั่งแบบว่า ปลอดสารเคมีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง อ่าน้ำยาและวิธีการบำรุงรักษาของคุณพ่อเพิ่นอีกเทียนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวง เฟซบุ๊ก สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ครับ ไอ้มื้อนี้ผมจะขออนุญาตไอ้ ไอ้ น้ำหมักที่สวนผมเฮ็ดนะครับแบบใส่สำหรับปลอดสารนะครับ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นสูตรของผมเองนะผมก็เบิ่งใน YouTube มาอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อพ่อก็เอาศึกษาแนวทางแล้วก็มามาทำเอง
ว่า ครับผมไอ้ศึกษา YouTube มาหลายๆช่องเพราะว่า
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใส่ไอ้น้ำส้มควันไม้หรือว่ายาเส้นเหล้าขาวน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำหมักต่างๆในในสวนหมู่นี้นะครับ เพราะว่าเฮาฉีดไปดูๆแล้วมันบ่แม่นไอ้นี่มันแบบมันคล้ายๆไล่เข้านี่ครับ เมื่อเบิดฤทธิ์แล้วเขาก็กลับมาอีกนะครับ
อืมครับ
ไล่ฉีดแล้วก็ไล่นี้แล้วก็กลับมาไล่นี้แล้วก็กลับมาไปๆมาๆเนี่ยเขาจะดื้อยาเขาจะแข็งโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยได้ไปลองสอบถามหลายๆสวนนะครับหรือว่าเฮาก็เบิ่งตาม
อืม
YouTube
ครับ
หลายๆหม่องนะเขาก็ว่า ใส่ตัวเดียวก็ได้ใส่เสื้อ บี เอส เพราะว่ามันจะถูกแน่ครับแต่ว่าถ้าเราซื้อมาที่แรกนี่กิโลนึงประมาณสี่ร้อยนะมันจะแพงครับเราก็เลยเอามาขยายเองนะครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งสูตรขยายนี่ผมก็ดูใน YouTube มาอีกทีหนึ่งครับมีหลาย มีหลายแบบหลายวิธีครับเพราะว่าไอ้การจะขยายเสื้อ บี เอส นี่มันจะแบบเป็นออกซิเจนก็มีเนาะครับเนาะ
ครับ
ขยายโดยโดยไข่โดยมะพร้าวอย่างเงี้ยนะโดยผงโกโก้ ซึ่งผมได้เลือกขยายโดยผงโกโก้ครับเพราะว่า มันบ่ได้ใส่ออกซิเจนให้มันยุ่งยากนะครับ
อืมครับ
เราบ่ได้เป่าออกซิเจนได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เก็บไว้ได้ดนเหมือนกันครับไอ้ผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมขยายนะครับ ไอ้ผงโกโก้มีผงโกโก้นะครับมีผงโกโก้แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีแลคตาซอยครับแล้วก็มีเกลือในจำนวนผงมันนี้ครับมันจะ
อ๋ออันนี้คือสูตรเนาะพ่อที่พ่อ
ครับครับผมไอ้สูตรเขาขาวๆนะครับไอ้บ่บ่แม่นสูตรของผมนะครับ
อืม
ผมเบิ่ง
อ๋อช่วยคร่าวๆเชื้อบีเอส
ครับผมผมเบิ่งมาอีกทีหนึ่งครับไอ้
อืมที่สีผสม
ส่วนท่านใดเป็นเจ้าของสูตรผมก็ขออนุญาตนะครับแบบขออนุญาตเลียนแบบนะ
อย่าเลียนแบบนะครับ แต่ว่าพอเอามาหมักมาทดลองแล้วก็เอาไปใส่แล้ว
ครับผม
มันเกิด
ครับผม
ผล
ใส่แล้วผมรู้สึกว่าจะจะเกิดผลดีอยู่ครับไอ้คล้ายๆก็ยังมือยังมือใหม่ในตัวนี้แต่ว่าก็ใส่ใส่หลายแล้วนะผมก็รู้สึกว่าไอ้ต้นไม้มันก็ปลอดโรคดีอยู่เฮาใส่ฉีดดูเอานะเพราะว่าไอ้
เกิดผลดีเนาะครับ อืม
มันมันบ่แพงแล้วก็มันเป็นสารชีวพันธุ์นะครับปลอดปลอดภัยต่อเฮานำนะ
ครับ
ไอ้ ในกลุ่มปลอดสารนี่ผมอยากให้ชาวสวนทุกท่านนี่หันมาใส่ปลอดสารกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสวนผมสาเหตุที่จะใส่ปลอดสารเนาะครับสวนผมมันอยู่กลางหมู่บ้านนะครับเอาไปใส่เคมีบ่ได้เดี๋ยวบ้านอื่นเขาจะมันจะไปรบกวนบ้านอื่นเขานะครับ
อืม โอ
ย่านบ้านอื่นเขาบ่ปล้อดภัยนำนะครับ
ครับครับอยู่
ก็เลยใส่ปลอดสารแบบเต็มรูปแบบครับผมแต่ว่าเฮาก็เฮาก็ใส่ปุ๋ยอยู่ครับเพราะว่าปุ๋ยนี่มันเป็นไอ้
อยู่ในชุมชนนะพอเนาะ ได้
มันเป็นอาหารบำรุงเฮ็ดให้หน่วยมันหลายนะครับ
อืมครับ
เฮาก็บ่ได้ถิ่มปุ๋ยใส่ปุ๋ยเป็นช่วงๆนะครับ
ครับผม
ปุ๋ยก็อย่างว่ามันมีหลายขนาดหลายสูตรแล้วแต่ว่าส่วนใดที่ใส่สูตรใดสูตรใดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไอ้ปกตินี่ผมรู้สึกว่าไอ้ เดี๋ยวนี้ผมคนไอ้บอลลูนสปอร์มันมันมันบ่ขึ้นหรอกครับไอ้กลิ่นมันจะเป็นหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่บ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวไอ้
อืม
คล้ายๆเพราะว่าไอ้เพิ่งเพิ่งคนมัน
ตัวใดที่ใส่แล้วบ่
ปกติมันจะขึ้นบอลบอลลูนส
โอ้ตัวนี้เป็นจังซี่เลยบ่
บอลลูนสปอร์จังซี่นะมันจะเป็นห่างๆนะครับไอ้
อ๋อ
ไอ้เชื้อไอ้ บี เอส Bacillus subtilis นี่มัน
กินมันออกส้มๆเนาะ
มันจะมีหลายครับเพิ่นว่าไอ้มันจะเป็นห่างๆนะครับไอ้คล้ายๆตัว
อืม อืมครับ
ไอ้ตัวนี้มัน ประมาณได้ ได้หกมื้อได้เจ็ดมื้อเพราะว่าไอ้ห้ามื้อแล้วผมผมคนมันนะคนก็
อันนี้พ่อมักได้ยักมื้อเลยนี่หามื้อ
ประมาณประมาณหกมื้อเพราะว่า
หกมื้อแล้ว
หลังจากเฮามาห้ามื้อแล้วเราก็จะคนมันนะครับ
อืมครับ
คนแล้วบอลลูนสปอร์มันก็จะยุบลงนะมันจะจะขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ อืม
ประมาณหกหกมื้อนะครับเส้นนี้นะครับ
โอ้ตัวนี้ครับ
ครับผมจะขึ้นมันจะเป็นหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ
อันนี้ ครับหอมๆเปรี้ยวๆ
มัน
ได้กินสมอยู่เมื่อกี้นี้
ครับผมเพราะว่าเฮาเอา เอาผงเอา บาซิลลัสเชื้อบาซิลลัสทับซิลินนี่กิโลหนึ่งเฮาจะเอาไปขยายต่อน้ำร้อยลิตรได้เฮาสามารถแบบมันได้มันได้หลายนะครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันจะกิโลละประมาณสี่ร้อยนี่เฮาซื้อเป็นเป็นซองมันนะครับซองหนึ่งมันจะประมาณสองร้อยมันครึ่งโลนะครับ
ครับ
เพราะว่า สูตรผสมของมันนี่ไอ้เพิ่นว่า กิโลหนึ่งนี่ต่อน้ำร้อยลิตรนะครับ
ครับ
เฮามาขยายเองแล้วผมรู้สึกว่าเชื้อจะมีหลายกว่าแบบที่เขาเอามาเพราะว่า เขามีอาหารหลายเนาะเนาะเสือเขาจะมีมีหลายนะคือว่าจะมีหลายกว่านะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วบ่เทื่อนี้น้ำมันหลายเฮาเฮาก็สีดดูได้สีดดูได้แล้วต้นไม้เฮาก็จะบ่บ่แพ้นะครับ
อ๋อ
บ่แพ้แล้วก็ต้นไม้เฮาก็จะปลอดภัยนะเพราะว่าไอ้เพิ่นนี่ เป็นจุลินทรีย์ของไอ้แบคทีแบคทีเรียนะครับมันจะไปกินไอ้แบคทีเรียไอ้ตัวที่บ่ดีนะครับแล้วก็สร้างอิหยังขึ้นมาแบบ
อืมครับ
ให้มันต่อต้านไอ้ตัวบ่ดีนะกินตัวบ่ดี
ครับ
มันสิสร้างไอ้ ยิ่งเฮาพ่นต้นไม้หลายนี่ ยิ่งหลายนี่ไอ้เชื้อ บี เอส Bacillus subtilis มันยิ่งจะมีหลายมันมีหลายขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นภูมิต้านทานคืรับ
อ มครับครับ
พร้อมกับไอ้เฮาจะใส่ไอ้หมักกับไอ้ ผสมกับไอ้มูลค้างคาวนะครับเฮ็ดให้เฮ็ดให้มังสีดาแซ่บไปในตัวครับ
อืม โอ้อันนี้มีมูลค้างคาว
ไอ้ส่วนมากก็ คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับไอ้ของน้ำมันมูลค้างคาวนี่ก็คือกันเฮาก็เบิ่ง
อืม หมักมูลค้างคาว
เบิ่งมาอีกทีหนึ่งครับบ่บ่แม่นสูตรของเจ้าของเองครับ
อ๋อ
คล้ายๆเฮาเบิ่งมาหลายๆแล้วเฮาเลือกเอาวิธีใดครับผมที่เพิ่นที่เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้วนะก็เลยขออนุญาตเลียนแบบเพิ่นนะ
เบิ่งมาแล้วพ่อก็เอามา มามาหมัก อืม ครับครับ
ว่ามันมันจะผสมได้หลายสูตรครับ
อืม
ซึ่งมูลค้างคาวไอ้กิโลนึงถามไปซื้อมันก็แพงนะครับ
โอ
แต่ว่าไอ้สั่งละ
้นี่บ่ครับ
สั่งรัสดายมันจะถึงนะครับไอ้สิบห้า
อืม
สิบห้ากิโลนี่เจ็ดร้อยห้าสิบเพราะว่า
เจ็ดเจ็ดร้อยนะ
เพราะว่าผมซื้ออยู่เมืองอุบลนี่ตอนนั้นนะ กิโลนึงเนี่ยมันสองร้อยมันครับ
อื
ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยเขาลดให้ยี่สิบเหลือร้อยแปดสิบ
ม ขี่ขี่ข้างข้าวเนี่ยนะครับ
ครับผมกิโลนึงมันแพงครับ
อืม
สั่งแบบเป็นกระสอบจะถึงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อืมครับ
เฮาใส่ได้โดนครับเพราะว่าเฮาหมักทีละ ทีละประมาณกิโลนึงนะครับ
ครับ
ก็มีส่วนผสมหลายอย่างอยู่ครับ
โอ
ที่เพิ่น
้
ที่เพิ่นในสูตรหมักของเขานะครับ เฮาใส่หลายได้เพราะว่ามัน ทุนบ่หลายลงทุนหลายแต่ทีเดียวนะไอ้ต่อไปนี่ไอ้หัวเชื้อ บี เอส Bacillus subtilis เนาะเฮาซื้อครั้งเดียวนะครับเฮามาขยายแล้วต่อไปเฮาก็ได้เช่าซื้อแล้วเนาะเฮาก็เอาตัวนี้เป็นหัวเชื้อขยายต่อๆไปนะครับ
อืม
แบบคล้ายๆลงทุนครั้งเดียวนะครับ
ลงทุนครั้งเดียวนะครับเนาะ
ครับผมประหยัด
โอ้
ประหยัดต้นทุนพร้อมครับฉีดดูก็ได้นะ
สิดูก็ได้อืม
จริงสุดแล้วก็ไอ้ เพิ่นจะทนแดด
เอาถังถังหนึงก็ผสมน้ำได้เกือบร้อยลิตรเลยบ่ครับ
ก็ไอ้ไอ้ตัวนี้ผมแบ่งครึ่งนะแบ่งไอ้
เครื่อง
ตัวละห้าสิบนะครับ
ตัวละห้าสิบอ๋อ
ตัวตัวละห้าสิบก็เป็นร้อยแล้วก็ไอ้ เราสามารถฉีดดูได้ซึ่งไอ้ ถ้าเป็นไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราจะฉีด ฉีดยามกลางเว็นบ่ได้เพราะว่าไอ้ไตรโคเดอร์มานี่สู้แดดบ่ค่อยได้นะครับ
อืมจักมือสีดครับพ่อ
ไอ้ของผมนี่ฉีดดูอยู่ครับอาทิตย์ละสองเทื่อหรือว่าถ้าฝนตกเนี่ยผมก็ฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ๋อสีดอยู่เรื่อย
ครับผม แล้วก็ถ้าเราไปใส่พวกไอ้สารเคมีหรือว่าไอ้ ไอ้เหล้าขาวไอ้ยาเส้นหนึ่งเขาฉีดฉีดดูบ่ได้นะเขาฉีดดูแล้วใบมันจะไหม้นะครับ
ๆโอ้ครับ
แต่ว่าต้นนี้เขาฉีดดูได้บ่บ่อันตรายต่อต้นไม้พร้อมนะครับ
อืมครับ
ฉีดดูแล้วก็สิเป็นภูมิคุ้มกันไปในตัวเลยครับ
อืม
ฝนตกเขาก็ฉีดได้ช่วงแดด แดดร้อนแห้งๆเขาก็ฉีดได้เพราะว่ามันสู้แดดได้บ่คือไตรโคเดอร์มานะครับ
อืมครับ
ไตรโคเดอร์มาในกลุ่มพวกมื้อนี้แหละครับไอ้สารที่ปลอดสารแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเอามาขยายได้ครับ ไตรโคเดอร์มาไอ้เชื้อ บี ที เชื้อ บี เอส เชื้อเมทาไลเซียมพวกนี้เป็นสารชีวพันธุ์เอามาเราสามารถเอามาขยายได้แต่
ครับ ครับ ครับ
ชาวสวนผู้เพิ่นเฮ็ดปลอดสารนี่เพิ่นว่าไอ้เชื้อ บี เอส Bacillus subtilis ตัวเดียวมันสามารถคุมอยู่นะเอาผลดูๆผมก็เลย
อืม ครับ
ลองใส่ตัวเดียวคือเพิ่นนะ ไอ้ปีนี้ผ่านไปนี่จะฮู้ดอกว่าจะประสบความสำเร็จจังไดนะครับ
อืม ครับครับ
กำลังเล่นแบบเต็มที่เลยนะครับเลยนะ
อืม
ไอ้มักใบยางยางหลายครั้งเลย
มักไว้เต็มที่เลย
ครับผม
ก็คือว่านี่ก็ใช้ได้ก็คือว่า ผสมได้ถังละห้าสิบห้าสิบลิตรเนาะฉีด
ครับ
สัปดาห์ละสองครั้งเนาะ
สัปดาห์ละสองครั้งหรือว่าบางทีก็มื้อเว้นมื้อ
มือเป็นมือแบบนี้
มื้อเว้นมื้อถ้าฝนตกเราก็ฉีดมื้อต่อมื้อเลยก็ได้ครับเพราะว่าฝนฝนล้างออกนะ
อืม อ๋อ ฝนตกพอฝนที่มาล่างเนาะพอ
ครับผม ครับผมบ่บ่เป็นอันตรายต่อต่อต้นไม้ของผมครับ
อืม บ่เป็น แล้วบ่เป็นอันตรายต่อตัวเฮานำ
ครับผมบ่เป็นอันตรายครับปลอดภัย
แล้วก็ชุมชนรอบๆกลางเนาะพอเนาะ
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับ ที่ปลูกฝรั่งแล้วนะครับ อยากมี อ่าเสื้อนะครับ ที่เพิ่นปลอดสารเป็นแบบอ่า ใส่แบบธรรมชาตินะพ่อเนาะ
ธรรมชาติเนาะ
อ่าแบบนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ครับพอเพิ่นทดลองใส่แล้ว
แล้วก็ ครับผมแล้วก็
ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้องครับ
ประหยัดต้นทุนครับเพราะว่า
อ่า
ถ้าเราเฮ็ดไอ้ยาเส้นเหล้าขาวน้ำส้มสายชูนี่ ต้นทุนมันแพงแน่อยู่แล้วเพราะว่ามันได้บ่หลายพอปานใดเนาะทีนี้ไอ้สวนเฮาใหญ่
ครับ ครับ
เฮาฉีดนี่ครั้งหนึ่งนี่มันก็เกือบเบิดแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่หลายมันบ่หลายก็อย่างไอ้นี่มันลงทุนบ่หลายแล้วมัน
อืมครับ
มันได้ร้อยลิตรจังซี่นะมันมันหลายนะครับ
ครับ
เฮาสามารถใส่หลายก็ได้ไอ้นั่นเฮาใส่หลายบ่ได้แล้วซึ่งปกติถ้าเฮาไปซื้อถ้าเฮาบ่ขยายนะครับเฮาจะใส่ประมาณสองช้อนกินข้าวหรือว่าสามช้อนเอาเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้เฮาใส่หลายก็ได้เพราะว่ามันบ่เป็นอันตรายต่อต้นไม้
ครับ
ยิ่งใส่หลายยิ่งดีนะครับ
อืมครับพี่น้องครับ
ครับผม
ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็
ครับผม ครับผม
มาเยี่ยมชม
เยี่ยมชมได้ครับยินดีต้อนรับ
ดูสวน
ครับผม
ของพอวิได้เลยนะครับเนาะ
ครับผมอยู่บ่ไกลไปมาง่ายครับอยู่กลางบ้านเลย
อ่าไปมาง่าย อยู่ติดถนนเส้นสองสี่เลย
ไกลๆครับผมไกลๆ
เข้ามาแป๊บเดียวครับบ้านนาสวงครับพี่น้อง
ตลาดสดเทศบาลบ้านนาสวงครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับถือว่าเราได้ข้อมูลได้ความรู้ได้แนวทางในการ
ครับผม
ทำเชื้อนะครับเพื่อฉีดอ่า
ครับผม ครับผม
ผลไม้เฮานะครับกับปลอดสารพิษครับพี่น้องครับ แล้วก็หนึ่งตัวเฮาเองนะครับกับปลอดสาร ผู้บริโภคผลไม้เฮากับปลอดสารนำชุมชนอย่างข้างกับปลอดสารถือว่าเป็นผลดีนะครับ
ครับผม แล้ว แล้วไอ้หมาก ผลไม้ของเรานี่รสชาติมันก็จะอร่อยได้เต็มที่ครับเพราะว่ามันปราศจากอันนั้นนะมันเลยทำให้รสชาติคุณภาพมันจะจะได้ดีอย่างมากเลย
โอ้ ที่สำคัญนี่
ครับผม
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือรสชาติของ
ครับผม
ผลไม้อ่ะมันจะสิออกรสชาติดี
ออกรสชาติเป็นของเป็นผลไม้แบบเป็นของเขาแบบเต็มๆเลยครับ
อืมเป็นแบบ
ถ้าเราบ่บ่มีฉีดยาพวกฆ่าแมลงเข้าไปนะครับ
อืมมันสมบูรณ์นะครับ
รสชาตินี่จะจะได้อรรถรสกว่ากันครับ
อืมรสชาติมันสมบูรณ์เพื่อรสชาติมันเต็ม
ครับผม รสชาติเต็มครับมาเต็ม
อืมครับมีแบบว่า อ่าหวานมันกรอบ
ครับผม
อมเปรี้ยวอย่างเงี้ยคือว่ารสชาติมันเต็มเลย
ครับผมเข้ามา เข้ามาทดลองเมืองใดเถอะครับ
ทดลองเบิ่งได้เนาะถ้าว่าเสีย
เข้ามาทดลองชิมได้ครับ
แต่ว่าศึกษาลองชิมลองชิมนะครับเอาละครับอ่ะคลิปนี้ก็มีประโยชน์ครับ
ครับผม ครับผม
กดถูกใจกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อวี่ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณแล้ว ครับ ครับผมขอบคุณครับ